สวัสดีค่ะ มาพบกับ Nai Sweden นะคะ วันนี้ไนท์จะมาแชร์ ขั้นตอนการกลับไทยในช่วงโควิดนะคะ ไนท์จะมาแชร์ประสบการณ์ โดย ส่วนตัวเลยที่ไนท์ประสบมานะ ว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างใน ขั้นตอนในการจะกลับไทยในช่วงโควิดนะคะไนท์จะอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดนะคะ ไปชม ก่อนอื่นก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nai Sweden ด้วยนะคะ เท้าฟาร์มก่อนเลยนะคะไนท์ ไปสวีเดนด้วยวีซ่า เยี่ยมเยือน 6 เดือนนะคะ ไนท์ไปตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2019 แล้วก็กำหนดวีซ่าหมดเดือนพฤษภาคม 2020 แต่ติดในช่วงโควิดไนท์กลับประเทศไทยไม่ได้ และไนท์ก็ได้ ทำการต่อวีซ่าครั้งแรก ได้มา 3 เดือน แต่ครั้งนี้ไนท์ เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ก็ไนท์ก็ได้มา 3 เดือนวีซ่าหมดวันที่ 1 สิงหาคม 2020 และทีนี้สถานการณ์โควิดก็ไม่คลี่คลายนะคะไนท์ก็ได้ทำการต่อวีซ่าอีกรอบนึง แต่ครั้งที่ 2 นี่ต่อที่สวีเดนเนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ และไนท์ก็ได้มาอีก 3 เดือน คือปกติไนท์จะหมดวีซ่าจะหมดวันที่ 31 ตุลาคม 2020 นะคะ และไนท์ก็คิดว่าสถานการณ์โควิดคงไม่คลี่คลายเลย ไนท์คิดจะกลับไทยแล้วไนท์ก็ได้เปิด เพจของคนอื่นๆดูนะคะ การกลับไทยเขาจะต้องลงทะเบียนกับทางสถานทูต ไนท์ก็ได้ดำเนินการ ตามที่คนอื่นเขาได้แชร์มานะคะ และวันนี้ไนท์ก็จะมาแชร์ขั้นตอนต่างๆ ที่ไนท์ได้ทำนะคะ ไปชมกัน ขั้นตอนแรกเลยก็คือ คุณจะต้องลงทะเบียนกลับไทยกับทางสถานทูตไทย Nai Sweden ก่อน ไนท์ได้ลงทะเบียนวันที่ 24 สิงหาคม 2020 นะคะ แล้วก็ไนท์ก็ได้ติดต่อไปถามว่าไนท์ได้คิวที่เท่าไหร่ ทางสถานทูตก็ได้ตอบกลับมาว่าไนท์ได้คิวที่ 260 ค่ะ และต่อมาวันที่ 18 กันยายน 2020 นะคะ ทางสถานทูตก็ได้ส่งอีเมลมาว่า ไนท์ได้กลับไทย คิวเที่ยวบินที่ 14 ตุลาคม 2020 นะคะ มันจะเป็นเที่ยวบินตรงบินแรกจากสตอกโฮล์ม มากรุงเทพ กับของการบินไทยนะคะ TG 961 อันนี้ไนท์ก็รอประมาณจากเวลาที่ได้ลงทะเบียนไปก็ 25 วันค่ะ และทีนี้ทางในอีเมลเขาก็จะให้ยืนยันภายใน 2 วันนะคะ ภายใน 2 วันว่าเราจะกลับไทยกับเที่ยวบินนี้ ก็ให้คุณทำการยืนยันนะคะ ถ้าคุณจะกลับไทยนะคะ และยอมรับกับค่าตั๋วได้ ขั้นที่ 3 นะคะ คุณจะได้รับอีเมลขั้นตอนต่างๆ ในการดำเนินกลับไทยกับเที่ยวบินวันที่ 14 ตุลาคม 2020 นะคะ ก็รอประมาณ 6 วันทางสถานทูตเขาจะส่งอีเมลขั้นตอนในการจะกลับไทยในการดำเนินการต่างๆนะคะ ก็หลังจากคุณที่ยืนยันแล้วนายก็รอ 6 วัน แล้วก็นายก็ได้รับอีเมลขั้นตอนต่างๆค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ เมื่อคุณได้รับอีเมลขั้นตอนในการปฏิบัติจะกลับไทยแล้ว ขั้นตอนที่ให้คุณทำการจองตั๋วและจ่ายเงินกับทางสายการบินการบินไทยโดยตรงนะคะ ก็คือของนายได้เมลวันที่ 23 ตอนกลางคืน เสร็จทีนี้เขาก็ให้ทำการจ่ายเงิน แล้วก็ทำการจ่ายเงินภายใน 1 วันนะคะ คือทำการจ่ายเงินให้เสร็จภายในวันที่ 25 กันยายน 2020 ค่ะ อันนี้ให้คุณเหมือนกับต้องรีบจ่ายเงินนะคะ แล้วก็ทำการถ่ายรูปหรือสแกนสลิปที่เราได้จ่ายเงินไปอะค่ะ ส่งไปให้กับอีเมลของการบินไทยค่ะ เพราะในอีเมลของสถานทูตในขั้นตอนเนี่ยเขาจะมี 2 อีเมลของการบินไทย ก็คือนายก็ได้ถ่ายรูปแล้วก็ส่งสลิปหรือว่าบิลเนี่ยไปให้ทั้ง 2 อีเมลเลยค่ะ แล้วก็จะได้อีเมลตอบกลับมาจากของการบินไทยมานะคะ ว่าเขาได้รับเรื่องอะไรแบบนี้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขั้นตอนที่ 5 ก็คือเราทำการปริ้นเอกสาร 2 อย่างนะคะ ที่ทางสถานทูตได้ส่งอีเมลมาในขั้นตอนข้อ 2 เขาจะให้ทำการปริ้นเอกสารมา2อย่างก็มีเอกสารหนึ่งก็คือแบบคำขอลงทะเบียนกลับไทย อันที่ 2 ก็คือใบต8นะคะ เนี่ยให้เราทำการปริ้นเอกสาร 2 ชนิดนี้ แล้วก็มาลงรายละเอียดต่างๆนะคะ เหมือนกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ กรอกข้อมูลเสร็จก็ลงชื่อ พอลงชื่อเสร็จเราก็ ให้ถ่ายรูป หรือว่าสแกนเอกสารสองฉบับเนี้ย ที่เราได้กรอกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ส่งกลับคืนไปให้ทางสถานทูต นะคะ ส่งกลับไปในอีเมลที่สถานทูตส่งมาหาเราอะค่ะ ส่งกลับตอบกลับไปในอีเมลนั้นเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ 6 นะคะ ก็คือให้เราทำการ จองคิวหมอไปตรวจ Fit to Fly ค่ะ Fit to Fly เนี่ยเราจะต้องมีใบอายุมันจะอยู่ที่ 72 ชั่วโมงก่อนที่เราจะบิน นั่นก็หมายความว่า ไนท์จะบินวันที่ 14 ก็คือวันที่ 12 กับวันที่ 13 เนี่ยให้เราทำการ จองคิวไปตรวจ Fit to Fly ค่ะ ไนท์ก็ได้ทำการจองไว้วันที่ 12 นะคะ ไนท์ก็ได้ทำคลิป การไปตรวจ Fit to Fly ว่าเขาตรวจอะไรบ้างนะคะไม่ได้ตรวจโควิดนะคะ แต่ไนท์ดีอย่างคือ ของไนท์ไปตรวจฟรี ไนท์ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นบริการของเขาหรือว่าเขาลืม แต่ไนท์ได้ปริ้นแบบฟอร์มFit to Fly ไปให้แค่หมอติ๊กแล้วก็เซ็นชื่อค่ะ และไนท์ก็ไม่ต้องเสียเงิน นะคะ คือและหลังจากนั้นรอประมาณ 10 วันนะครับในวันที่ 5 เดือน ตุลาคม 2020 นะคะไนท์ก็ได้รับตั๋ว e-ticket ของการบินไทยนะครับ บางคนก็มีปัญหา ในการรับตั๋ว e-ticket ก็คือจะต้องไปติดต่อกับการบินไทยโดยตรงเลยนะครับ บางคนก็ส่งบิลการจ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้ว แต่การบินไทยไม่รับ อันนี้อาจจะได้ตั๋ว e-ticket ล่าช้า แต่ในรายละเอียดขั้นตอนเนี่ยเขาก็ระบุไว้เรียบร้อยว่า บางที เขาจะส่ง e-ticket ก่อนการเดินทางค่ะล่าช้า นะคะ มาถึงขั้นตอนที่ 7 นะคะ ก็คือวันที่ 8 เดือนตุลาคม 2020 นะครับ นายก็ได้รับอีเมล หนังสือรับรองการเดินทางจากสถานทูตนะคะ วันที่ 8 แต่ใน ขั้นตอนของสถานทูตเขาจะระบุว่า ใบรับรองนี้จะส่งหา ให้นายประมาณภายในวันที่ 9 นะคะ แต่นายก็ได้รับก่อน เมื่อเราได้รับแล้วเนี่ย ให้เราทำการปริ้นเอกสารออกมา แล้วก็เซ็นชื่อ แล้วก็ถ่ายรูปหรือว่าสแกน เอกสารเนี่ยส่งกลับไปให้ทางสถานทูตค่ะ แต่ในของนายเนี่ยกรณีนายเนี่ย นาย ทำการส่งต่ออีเมลไปให้แฟน แต่แฟนไม่สามารถเปิดได้นะครับ PDF เอกสารประเภท PDF นะครับ ไนท์ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้นี่เป็นเอกสารสำคัญของเฉพาะไนท์หรือเปล่า ไนท์ก็ส่งไปให้แฟนเพื่อที่จะปริ้นเป็นเอกสาร แต่ส่งไม่ได้ก็คือไนท์ปริ้นออกมาเป็น PDF ก็คือไม่ได้ ไนท์ก็ทำการเหมือนกับ เราสแครปหน้าจอ เราเข้าไปดูได้ แล้วก็เราสแครปหน้าจอ แล้วก็ตัดให้มันพอดีกับกระดาษ A4 ประมาณเนี้ย เอาแค่ให้ เห็นชื่อเรานะคะ แล้วก็ทำการปริ้นมาเป็นแบบรูปภาพถ้าเป็นไฟล์ของรูปภาพจะสามารถส่งไปให้แฟน แล้วก็ปริ้นออกที่ออฟฟิศของแฟนได้ นะคะ บางคนก็มีปัญหานี้ นายก็เจอมากับตัวค่ะแล้ว แต่ เอกสารเนี่ยใช้ได้นะคะในการเช็คอิน เพราะ นายก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว ทางสถานทูตมันจะเบลอๆสักหน่อยนะ เพราะมันเป็นแบบว่าสแคปหน้าจอ แต่มันก็พอเห็นชื่อเราอยู่เนาะ แล้วก็ทำการปริ้นแล้วก็ส่งไปให้ทางสถานทูตค่ะ ก็มาถึงขั้นที่ 8 นี้ขั้น วันที่ 12 ตุลาคม 2020 นะครับ ก็คือเนี่ย ไปตรวจ Fit to Fly ที่เรา ได้ทำการจองหมอก็ตรวจว่าเรามีร่างกายแข็งแรง พร้อมที่จะเดินทางนะคะ ก็ไปตรวจนะคะ ทางสถานทูตเขาจะมี list ของคลินิกต่างๆมาให้นะคะ มาให้เราเลือก ว่าเราสามารถไปตรวจได้ที่ไหนบ้าง แต่เราก็สามารถไปตรวจ นอกเหนือจาก ที่สถานทูตได้แจ้งไว้ก็ได้นะคะ ถ้าใกล้บ้านของคุณไนท์ไปตรวจที่ เนสเควอร์ค่ะ เนสเควอร์ก็ห่างจากที่ไนท์อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก็เขาก็บอกว่าให้มีลายเซ็นของหมอ แล้วก็มีสแตมป์ตรายางของหมอ แต่ไนท์ก็ไม่ได้สแตมป์ของคลินิกนะคะ เพราะบางคนไปตรวจแล้วไนท์ก็เห็นเขา มีสแตมป์ ชื่อหมอแล้วก็ชื่อคลินิก ตอนแรกไนท์ก็กลัวว่าจะมีปัญหานะคะ แต่ก็สถานทูตก็ตอนที่เช็คเอกสารเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็หมายถึงหมอก็ต้องมีแบบส่วนตัวสแตมป์ก็คือไม่สามารถก๊อปปี้หรือไม่สามารถไปแปลกปลอมมันได้แบบประมาณเนี้ยก็โอเคอ่ะผ่านการเช็คอินค่ะ มาถึงขั้นตอนการสุดท้ายนะคะ ก็คือ เตรียมตัวบินค่ะ อันนี้ขั้นตอนนี้ก็คือวันที่ 14 ตุลาคม 2020 ก็คือเราก็เตรียมเอกสาร ทุกอย่างที่เป็นตัวจริงไปด้วยนะคะ ทั้งเอกสาร ใบตอแป เอกสารใบรับรองจากสถานทูต ใบ Fit to Fly ใบ Fit to Fly เมื่อเราได้มาแล้ว เราต้องทำการถ่ายรูปหรือ สแกนแล้วก็ส่งไปในอีเมล ทางสถานทูตด้วยนะคะ นี่เอกสารสำคัญ 3 อย่างที่จะต้องติดตัวเราในการเดินทางนะคะ มีใบตอแปด หนังสือรับรองจากทางสถานทูต แล้วก็ใบ fit to fly นะคะ ถ้าไม่มี 3 อย่างเนี่ย เราจะไม่สามารถเช็คอินได้นะคะ ตอนแรกนายก็กังวลนะคะว่าอาจจะมีปัญหาในการเช็คอินนะคะ กับเคาน์เตอร์การบินไทย แต่ทางสถานทูตสวีเดนได้บริการดีมากนะคะ ก็คือได้มาช่วยเราตรวจเอกสารก่อนที่เราจะไปเช็คอิน ว่าเอกสารเนี่ย โอเคไหมมีปัญหาอะไรไหม ทางสถานทูต ก็ดีค่ะ ก็คือมาช่วยเหลือนะคะในการกลับไทย นั่นก็ต้องขอขอบคุณทางสถานทูตไว้ณที่นี้ด้วยนะคะที่ ดำเนินการต่างๆในการนำคนไทยกลับบ้านนะ นั่นก็ ตื้นตันนะที่เขา ก็ ทุกหน่วยงานหรือว่าทุกเจ้าหน้าที่ทุกคนเขาก็ทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ การกลับไทยในเห็นโอ้ประเทศไทยได้รับมือกับโควิดดีมาก ก็คือเขาปกป้องกัน โควิดระบาดเนี่ยเนาะพอมาถึง สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการควบคุมระหว่าง โอเคนะครับสวีเดนก็คือเขาก็ไม่มี กฎเยอะมาถึงไทยเนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างว่า เราจะปฏิบัติตัวยังไงในช่วงโควิดนะคะ ก็คือก็ดีต่อทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ที่จะต้องการเดินทางกลับไทยในช่วงโควิดนะคะ เอกสารเยอะแต่ ก็ไม่ถึงกับยากมาก นะคะ ก็เพื่อป้องกันการระบาดนะคะ ของโควิดนะคะ เพราะถ้าปกติก็ไม่ได้ลำบากขนาดนี้ นายก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดค่ะ คลิปนี้ก็ได้มาแบ่งปันมาแชร์ประสบการณ์แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ